สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan ส่วนลังเหือนคือเก่าค่ะ บรรยากาศดีเด้อค่ะ ร่มรื่นชุ่มชื่น ชุ่มฉ่ำค่ะ ฝนลงปล่อยๆเป็นฝอยๆแต่ว่าอันพอดีนั่งเด้อค่ะเด้อพอดีนั่งมาเอ้ยเพิ่นอยากอันอัดคลิปอยู่นำสวนนะมันบ่พอเปียกหรอกค่ะมาค่ะ <laughs> ความชอบเนาะค่ะเนาะอากาศเย็นๆมีแฮงมีแฮงเด้อค่ะจนนั้นเพราะว่าเออตุ๊กตาเจ้าคือเป็นเอามากป่ะวะ <laughs> อยากเป็นเอามากอยู่เด้อค่ะ <laughs> เป็นบางมื้ออยากเป็นเอามากมื้อนี้อยากคิดอยากนั่งอันแฟนว่าตัวน่ะไปก็เลยเฮ้ยว่าเฮาน่ะไปนั่งนำสวนมันแล้วหัว <laughs> บ่ปากส่ายหัวดึกๆแล้วก็เลยบ่เว้า <laughs> มาก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะชอบกันคนละอย่างค่ะความชอบก็เฮาทำแล้วเฮาบ่ได้ให้เพิ่นเดือดร้อนเนาะค่ะเนาะทำเลยค่ะไม่ต้องรอมากินกาแฟก่อนเว้าหลายอยู่เด้อค่ะเรื่องของเรื่องนี่สะออนดอกไม้บานแมงไม้อันมาตอมโอ้ยเบิ่งนักน้ำฝนอันเบิ่งง่าพันกองลงเว้ยแต่พันบ่มีกลิ่นค่ะแต่ว่าดูสดชื่นแล้วก็ดูแลง่ายค่ะดอกไม้พวกนี้มันไปคล้ายๆเป็นวัชพืชเนาะค่ะเนาะแต่เอ้ยพันมักขึ้นปลูกเทื่อเดียวแล้วก็ยาวนานไปเลยค่ะเว้นแต่เฮาน่ะบ่ชอบพันเฮาก็เอาพันออกเนาะค่ะเนาะแต่เวลาพันขึ้นมานำสวนก็คือดูสดชื่นค่ะเพราะสีสันพันนั้นสีพันแจ๊ดออกสีม่วงๆยิ่งเวลาอากาศดีแห้งสีแจ่นค่ะเบิ่งอันแมงไม้มาเอาน้ำหวานอันฝนลงก็ง่ากล้องอันนักฝนนักน้ำฝนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพันทนทานแข็งแรงกาแฟดำหอมๆน้ำสวนก็มีแหงเด้อค่ะชื่นใจ <coughs> อากาศกำลังพอดีพอดีค่ะอากาศอุ่นๆเนาะค่ะเนาะลมก็บ่เยอะมันแล้วพอดีเป็นอากาศที่ว่าสดชื่นเอ้ยเพิ่นมักเอ้ยตุ๊กตาชอบแฟนเอ้ยหันอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ค่ะเจ้าน้อยก็พากันออกไปอันไปเรือไปทำงานต่อเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ เสียงดังหึ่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 งนี่มีแต่แมงไม้เนาะค่ะเนาะ มาเอาน้ำหวานจากดอกไม้ โอ้ยลมพัดมีแฮงขนาดเลย คือฮอดอย่างสมัยอันยังเป็นอันสาววัยรุ่นอ้อๆเนาะค่ะเนาะ ย่างตากฝนนั่นนะคะม่วน ฝนบ้านเฮาพันอากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ ฝนลงก็โอ้ยเบิ่งเด็กน้อยอันแถวบ้านนอกแล่นนำหนทางฮ้องกันนี่จ้าละไหวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ก็บ่ทำแล้วก็บ่มีแล้วค่ะ มันหมดยุค ยุคมันเปลี่ยนบ่ได้มีเด้อค่ะอันเด็กน้อยแล่นตากฝนนะ <laughs> สมัยเอ้ยหันเนี่ยโอ้ยยังเย็นน้ำฝนอยู่ค่ะฝนเทลงมาเนี่ยโอ้ยจักฟ้าฮ้องฟ้าแต่แม่ก็บอกว่าอย่าไปแม่ยานฟ้าพัน พันมาบใส่ไปว่าแห้งมัก <laughs> เบิ่งแล่นเสืออัน สมัยมันต้นอัน ก็มะฮุ่งเนาะค่ะเนาะก็มะฮุ่งก้านมะฮุ่งอะนะคะ เบิ่งเป็นลิก้านมะฮุ่งกันเป็นคันห่มแล้วก็ยินล่ะค่ะ มัน innocent เนาะค่ะเนาะมันบ่มีสิ่งอันยั่วยวนเยอะ วิวัฒนาการอันการเจริญทางอันเทคโนโลยีมันยัง มันยังบ่ถึงจุดนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันมันโอ้ยมันไปไกลเนาะค่ะเนาะ ไปฮอดบนฟ้า ยาวนานเนาะค่ะเนาะเป็นทุกอย่างทุกอย่างเป็น รวดเร็วทันสมัยไปหมดแม่นบ่คะ แม้แต่เงินสดกันน่ะมันเหี่ยไปแล้วแม่นบ่ เงินสดจักหน่อยก็น่ะเหี่ยไปเด้อค่ะ <laughs> เงินที่เฮาอันเคยนับเป็นอัน อยู่นำมืออยู่นำกระเป๋าเนาะค่ะเนาะกระเป๋าใส่เงินก็จักหน่อยก็เหี่ยไปค่ะกระเป๋าเงินนี่ก็น่ะเหี่ย เพราะว่ามันบ่มีผู้เหลือใช้ ทุกอย่างอยู่นำเครื่องมือถืออย่างเดียวทั้งนั้น อืม เด็กในอนาคตนี่ก็ดีบ่ดีก็บ่รู้จักว่าเงินก็อยู่นำมิวเซียมเนาะค่ะเนาะ ถ้าอยากเบิ่งเงินนะคะ สมัยอันแต่เฮาเพิ่น เงินอยู่นำมือเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเงินอยู่นำศูนย์อากาศ อยู่นำตามสายขอแต่ว่ามีอัน มีพอที่จะจ่ายบ่แม่นบ่คะกดเข้าไปก็ลิงก์กันก็ จบ บ่ต้องพกบ่ต้องถือมันยากเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องมาย้านคนมันมาดักปล้นดักเตอแม่นบ่คะสมัยก่อนนะโอ้ยเพียงแต่เก็บเงินเก็บสิเลยก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะย้านคนมาดักปล้นปานยังก็มีคนปล้นเด้อค่ะ นักปล้นก็ลักทาทาจอบอยู่เนาะค่ะเนาะช่วงเดี๋ยวมีเวลาว่างั้นเด้อปะอันนี้แฮงเว้าม่วนๆเด้อฟังเดี๋ยวนี้มันก็ไปเป็นอีกเทคโนโลยีแบบใหม่เนาะค่ะเนาะบ่ได้เอาต่อตัวแต่ว่าเอาทางอันทางอากาศว่างั้นเด้อปะก็เยอะแยะเด้อค่ะแฮงยากเดี๋ยวนี้หั่นเข้าบ่เป็นยินบ่เป็นนั่นเสร็จค่ะถ้าไปกดทุกอย่างแล้วลอยไปเลยคืนบ่ได้อีกต่างหากแถมคันแถมมันเข้ามาแฮกอีกเนาะค่ะเนาะจ่ายเงินให้เขาอีก <laughs> เอ้ยขึ้นแล้วก็ขึ้นจากหัวค่ะถ้าเขาโดนแฮกเนาะค่ะเนาะไอ้คนที่เพิ่นเก่งนำทางอันพวกการใช้อันคอมพิวเตอร์อันเดี๋ยวนี้ก็ เอ ไอ แม่นบ่ค่ะต้องไปจ่ายเงินเออเพื่อเพิ่นอีกบริษัทเด้อค่ะที่ว่านี่พี่เขานำมาซ่อมเพิ่นเนาะค่ะเนาะอันพวกที่แกอันใดนะก็เป็นอีกแบบนึงหลังอันหลังคนเด็กน้อยที่ฉลาดเนาะค่ะเนาะเรียนรู้เร็วก็สามารถยะสามารถเข้าไปเอาแฟนเอ้ยเบิ่งแล้วจะแล้วก็ไปค่ะว่าว่ามันจบก่อนสามารถที่จะเข้าไปนำแฮกแล้วก็ได้เงินเนาะค่ะเนาะเข้าไปนำบริษัทศูนย์ใหญ่เพิ่นก็ทำงานได้ได้หน้าที่การงานซ้ำแม่นบ่ค่ะเว้าไปเก๊กค่ะเอ้ยก็ได้สั่งได้กินกาแฟมีแฮงก็ได้นั่งละสวนแล้วชื่นใจชื่นใจมามื้อนี้เอ้ยในเสาร์เอ้ยไปเรือทำงานกับแฟน <laughs> ผู้เลยก็อยากทำงานขยันก็มาค่ะผู้เลยอยากออกกำลังกายก็มาไปก็เอ้ย Tutaphafan อันขึ้นเรือลงเรือเนาะค่ะเนาะขนของขึ้นขนของลงอยู่อย่างนั้นอะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะช่วยกันทำก็มีความสุขตามสไตล์เอ้ยเนี่ยบ่ค่ะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักทายนะจ๊ะเด้อคือมีแต่ความสุขโชคดีมื้อใหม่วันใหม่ทุกคนเลยค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ